วิธีการตั้งค่า Zoom Cloud Meeting สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store แตะไปที่ Play Store แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับจากนั้นแตะคำว่าเปิดทำการดาวน์โหลดแล้ว เข้าสู่หน้าแรกของ แอปพลิเคชัน Zoom ไปที่คำว่า Join a Meeting ครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัส รหัสคือ แปด ห้า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง ห้า สอง สาม ศูนย์ แล้วก็ใส่ชื่อเราครับ แล้วแตะจอยเข้าไป จากนั้นก็ขึ้นหน้านี้ แตะใส่รหัสเข้าไป รหัสผ่านคือ ศูนย์ เจ็ด สอง แตะโอเค จากนั้นขึ้นหน้านี้ครับ แล้วก็แตะคำว่า Got it แตะเข้าไปครับ Got it เลย เมื่อแตะเข้าไปแล้วอนุญาตให้ซูมถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอหรือไม่ แตะอนุญาตเลยครับ จากนั้นก็แตะคำว่า Join with Video แตะเลยครับ แถบสีน้ำเงิน จากนั้นก็จะลิงก์เข้ามาสู่หน้า ซูมครับ ซูมของธรรมะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อนุญาตให้ซูมบันทึกเสียงหรือไม่ แตะอนุญาตเลยครับ
ได้เพศบริสุทธิ์
เห็นไหมครับ
ได้เพศบริสุทธิ์
จากนั้นก็จะมีเสียงขึ้นมาครับ
ได้บรรพชา
ได้บรรพชา
อุปสมบทแล้ว
อุปสมบทแล้ว
เป็นคนรักศีล
เป็นคนรักศีล
มีศีล
มีศีล
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ไว้ซึ่งพระศาสนา
ของพระบรมศาสดา
ของพระบรมศาสดา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอ
เป็นผู้มีการปฏิบัติ
ถ้าต้องการปิดซูมก็แตะไปที่แถบสีแดงมุมขวาบน จากนั้นแตะแถบสีแดงตัวใหญ่ครับ แตะเข้าไป เท่านั้นครับ เป็นการปิดซูมครับ ปิดแอปพลิเคชันซูม
แบบนี้นะครับ
ไปที่คำว่า Join a Meeting ครับ จากนั้นก็ใส่รหัส ก็รหัสจะบันทึกให้เรานะครับ แตะเข้าไป ชื่อก็ชื่อมันเดิมครับ แตะคำว่า Join แตะ Join เข้าไปครับ แล้วก็จะขึ้นใส่รหัสผ่านคือ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับ รหัสผ่านคือ ศูนย์ เจ็ด สอง แตะโอเคเข้าไป จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้า นี้ครับ แตะ Join with Video ออกครับ แล้วก็แตะเสียง ถ้าต้องการแตะเสียงก็แตะไปที่รูปหูฟังครับ แตะหน้ารูปหูฟัง แล้วแตะแถบสีขาวก็จะมีเสียงขึ้นมาครับ ลองดูครับแตะเข้าไป
มีเวร เลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกัน ย
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่ตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
พยา
ถ้าต้องการปิดแอป Zoom ก็แตะ
อัพยา ชา
จงสุขเป็นสุขเถิ
ที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วแตะแถบสีแดงมุม
ด
เป็นสุข
ขวา
อย่าได้เบียดเบียน
เถิด
แตะแถบสีแดงใหญ่เข้าไป
ซึ่งกันและกันเลย
ทีนี้ก็ออกจาก Zoom เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นการเข้า Zoom แบบชั่วคราวครับ เข้า Zoom แบบชั่วคราวเท่านั้น ฝากติดกดติดตามนะครับ